สวัสดีค่ะ พบกันกับคุณครูเคอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย เหมือนเดิมวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาอ่านนะคะ มาอ่านบทร้องเล่นนะคะ เพื่อช่วยฝึกทักษะการอ่านนะคะ การอ่านแล้วก็การเขียนนั่นเองนะคะมาเริ่มกันเลย เราช่วยกัน แม่ไก่ไปในนา ไปหาหญ้าทำบ้านตัว พอดีเจอแม่วัว ไก่สองตัวก็ดีใจ แม่วัวก็ใจดี หญ้าที่มีเราจะให้ ทำบ้านให้พอใจ วัวช่วยไก่ เราช่วยกันนักเรียนก็อ่านตามคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่ทันให้กดหยุดคลิปไว้แล้วก็อ่านทีละวรรคนะคะ มาดูคำศัพท์น่ารู้กันเหมือนเดิมนะคะคำนี้มีไปในบทกลอนมีไปในบทกลอนของชั่วโมงที่แล้วเหมือนกันนะคะ อ่านว่าชออัวยอช่วยไม้เอกช่วยสระอัวมีตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไปนะคะ อีกคำหนึ่งตัวสีฟ้าๆตรงนี้กอะนอกันสระอะเวลามีตัวสะกดสระอะก็จะเปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรายละเอียดนะคะ ลงรายละเอียดกันมากกว่านี้นะคะ อันนี้เหมือนเดิมหอยออาหยาไม่โทยาเป็นคำหอนำนะคะ ส่วนคำนี้อ่านว่าก็กออเกาะเกาะไม้ไต่คูเอ้ยกอเวลาสะกดเนี่ยเวลาอ่านสะกดเราจะอ่านว่ากออเกาะเกาะไม้โทก็แต่เวลาเขียนเราจะเขียนกอไก่แล้วก็ไม้ไต่คูนั่นเองนะคะ เวลาสะกดกออเกาะเกาะไม้โทก็เวลาเขียนเขียนแบบนี้กอไก่แล้วก็ไม้ไต่คูอยู่ด้านบนนะคะ เหมือนกันคำนี้ก็อ่านว่าก็เป็นคำเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคำเดียวกันกับคำนี้หอยออาหยาไม้โทยานะคะ แล้วก็ช่วยชออัวยอช่วยไม้เอกช่วยนั่นเองนะคะ ไปหน้าต่อไปบทนี้ทำมาหากินนั่นเองนะคะทำมาหากินแม่ไก่พาลูกไก่ ออกเที่ยวไปในที่นา ไก่มีขาสองขา พาลูกหากินโตไว เรามีสองมือดี สองขามีเราพอใจ ทำมาหากินได้ ดูแม่ไก่ที่ในนาเป็นยังไงบ้างคะบทกลอนบทนี้เพราะไหมถ้าเพราะนะคะก็ฝึกอ่านเหมือนเดิมนะคะ ฝึกอ่านคำไหนอ่านไม่ได้ก็สะกดคำไปก่อนนะคะ เช่น ตรงนี้ถ้าเรายังอ่านเป็นคำไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็สะกดมอแอแม่ไม้เอกแม่แบบนี้ไปก่อนนะคะ สู้ๆนะคะพี่ไก่บอกว่าสู้ๆแม่ไก่บอกว่าให้เราสู้ๆนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ